สวัสดีครับ กลุ่มผมทำโครงงานเรื่องการพัฒนาระบบสื่อสารของอุปกรณ์ควบคุมความเร็วสำหรับแบบจำลองยานยนต์ไฟฟ้าด้วยระบบสื่อสารแบบ CAN BUS จัดทำโดยผม นายวรเมธ สังหนู รหัส หนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์สี่สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าขีดหก อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ศาสตราจารย์ ดรกิจชน ภูมิกิติพิษ อาจารย์ที่ปรึกษาร่วม อาจารย์ณัฐพล หาอุประครับ ความเป็นมาและความสำคัญนะครับ CAN BUS เป็นหนึ่งในรูปแบบการสื่อสารผ่านสายที่ออกมาสำหรับงานด้านยานพาหนะครับ เช่น รถยนต์ รถไถ รถแมคโคร เครื่องบิน เป็นต้น เป็นรูปแบบสื่อสารที่เป็นมาตรฐานถูกรับรองโดยองค์กรระดับโลก ถูกใช้งานจริงโดยรถยนต์สมัยใหม่และภายหลังนะครับ งานด้านอุตสาหกรรมได้เริ่มนำ CAN BUS มาใช้มากขึ้นครับ แผนผังการทำงานนะครับของโปรเจกต์นะครับ ก็จะใช้เซนเซอร์ proximity sensor นะครับ ส่งสัญญาณเพาไปที่ตัวบอร์ด Arduino Nano เป็นตัวส่งสัญญาณ CAN BUS นะครับ และมีตัวรับสัญญาณเป็น Arduino Uno โดยการทำงานของโค้ดโปรแกรมนะครับ คือกำหนดค่าตัวแปรที่ใช้คำนวณนะครับ เซนเซอร์ก็จะตรวจจับสนามแม่เหล็ก จากนั้นส่งข้อมูลเป็นสัญญาณเพาได้ที่ได้ไปยังบอร์ดส่ง Arduino Nano ครับ และพอบอร์ดส่งได้รับสัญญาณจากข้อมูลเซนเซอร์ ก็จะทำการแปลงข้อมูลเพื่อคำนวณค่าความเร็วรอบต่อนาที ระยะทางและความเร็วครับ ส่งจากนั้นส่งข้อมูลที่คำนวณได้ผ่าน CAN BUS โดยโมดูล เอ็ม ซี พี สองห้าหนึ่งห้า ครับ เป็นโมดูล CAN BUS ส่งไปยังบอร์ดรับข้อมูล Arduino Uno จากนั้นแสดงผลค่าความเร็วรอบต่อนาที และความเร็วที่วัดได้ครับ ผ่านจอ แอล ซี ดี ไอ สแควร์ ซี หรือว่าสามารถดูได้จาก Serial Monitor ในโค้ดโปรแกรมครับ และจากนั้นจะทำซ้ำกระบวนการไปที่เซนเซอร์ตรวจจับสัญญาณเพาใหม่นะครับ แล้วก็จะจบการทำงานครับ ผลการทดสอบค่าความเร็วรอบที่วัดด้วยเทโคมิเตอร์ เทียบกับจำนวนเพาต่อนาทีของ proximity sensor ที่อ่านได้จากค่าความถี่ที่แสดงในออสซิโลสโคปนะครับ โดยผมจะกำหนดค่าการทดสอบของมอเตอร์นะครับ เป็น หนึ่งร้อย รอบถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบครับ ในตารางแรกจะเป็นค่าความเร็วรอบที่วัดด้วยเทโคมิเตอร์นะครับ แล้วก็ตารางที่สองจะเป็นจำนวนเพาต่อนาทีของ proximity sensor ที่ได้มาจากค่าความถี่ในออสซิโลสโคปคูณด้วย หกสิบ นะครับ ก็จะเป็นจำนวนรอบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นเปอร์เซ็นต์ error ครับ ของแต่ละรอบการหมุนของมอเตอร์ครับ ต่อมาเป็นการทดสอบการรับส่งข้อมูลผ่าน CAN bus ครับ ก็จะทดสอบสัญญาณแรงดันครับ โดยทดสอบขณะที่ CAN bus สื่อสารและไม่สื่อสารนะครับ โดยสาย CAN low นะครับ ค่ามาตรฐาน สองถึงสองจุดห้า นะครับ โวลต์ ค่าที่วัดได้ได้ สองจุดสี่เจ็ด นะครับ และขณะสื่อสารนะครับ ค่ามาตรฐาน หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า โวลต์ ค่าที่วัดได้ หนึ่งจุดเก้าสอง โวลต์ครับ ส่วนสาย CAN high ค่ามาตรฐาน สองจุดห้า ถึง สาม โวลต์ ค่าที่วัดได้ สองจุดสี่เจ็ด โวลต์ครับ และค่าขณะสื่อสาร สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า โวลต์นะครับ ค่าที่วัดได้ สองจุดแปดเจ็ด โวลต์ครับ ส่วนรูปข้างล่างจะเป็นสัญญาณรูปคลื่นสัญญาณขณะสื่อสารและไม่สื่อสาร ต่อมาครับ ผมผลการทดสอบการตรวจสอบวัดความเร็วของชุดปฏิบัติการนะครับ จะทดสอบวัดความเร็วของมอเตอร์ครับ โดยวัดความเร็วกำหนดค่าการทดสอบ หนึ่งร้อย รอบถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ ช่องแรกจะเป็นค่าความเร็วที่กำหนดในการทดสอบนะครับ ส่วนตารางที่สองจะเป็นค่าความเร็วรอบที่วัดด้วยเทโคมิเตอร์นะครับ ส่วนตารางที่สามจะเป็นข้อมูลบอร์ดส่งนะครับ ตารางที่สี่จะเป็นข้อมูลของบอร์ดรับครับ ผลการทดสอบก็คือบอร์ดส่งและบอร์ดรับส่งข้อมูลได้อย่างถูกต้องครับ ในแต่ละรอบการหมุน ต่อมาเป็นผลการทดสอบวัดความเร็วเปรียบเทียบกับชุดล้อจำลองนะครับ โดยชุดล้อจำลอง จะมีขนาด สิบ นิ้วนะครับ ช่องแรกจะเป็นค่า อาร์ พี เอ็ม จากชิ้นงานครับ บอร์ดส่งและบอร์ดรับส่งค่าตรงกันถูกต้องครับ และตารางที่สองจะเป็นค่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงจากชิ้นงานนะครับ โดยกำหนดจำลองล้อในโค้ดโปรแกรม Arduino นะครับ เป็น สิบ นิ้วเท่ากับชุดล้อจำลองของจริงที่ทดสอบนะครับ ส่วนตารางที่สามจะเป็นความถี่จากเครื่องมือวัดนะครับ โดยวัดจากออสซิโลสโคปนะครับ โดยวัดสัญญาณความถี่ขาขึ้นถึงสัญญาณความถี่ขาลงนะครับ ของแต่ละลูกคลื่นรูปคลื่นสัญญาณนะครับ เพื่อนำไปคำนวณเปรียบเทียบกับชิ้นงานที่ อาร์ พี เอ็ม ของชิ้นงานผมที่ทดสอบนะครับ โดยสมการการคำนวณก็จะใช้เป็น อาร์ พี เอ็ม เท่ากับความถี่คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สี่สิบหก โพลนะครับ จะเป็นมอเตอร์ brushless ดี ซี นะครับ ทีนี้ช่องสุดท้ายจะเป็นรอบ อาร์ พี เอ็ม ที่คำนวณมาแล้วนะครับ โดยผลการทดสอบมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยครับ ผมขอจบการนำเสนอ PowerPoint เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานนะครับ โดยอันนี้จะเป็นฝั่งส่งสัญญาณเป็นบอร์ด Arduino Nano นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นฝั่งรับสัญญาณ เป็น Arduino Uno นะครับ โดยการใช้งานชุดสัตชุดสาธิตนะครับ โดยจะทำผมทำการแยกสายสัญญาณนะครับ จะเป็นสีแดงจะเป็นสาย CAN High และสีดำจะเป็นสาย CAN Low นะครับ เพื่อทำเป็นจุดต่อการรับส่งสัญญาณนะครับ โดยการทำงานของอุปกรณ์นะครับ ก็คือจะต้องจ่ายไฟ เพื่อเลี้ยงบอร์ด Arduino Nano นะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี จะแสดงรอบ อาร์ พี เอ็ม และ Speed ในหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อจำลองเป็นค่าความเร็ว เหมือนในเกจของรถยนต์นะครับ โดยจะทดสอบฝั่งรับสัญญาณนะครับ โดยการเชื่อมต่อสาย CAN High และ CAN Low นะครับ จ่ายไฟเข้าบอร์ดนะครับ หน้าจอจะขึ้นเป็น CAN Bus Receiver นะครับ แต่ว่าในขณะนี้ ข้อมูลยังไม่ได้ส่งผ่าน CAN Bus นะครับ จะต้องทำการเชื่อมต่อสาย พอเชื่อมต่อสายแล้วหน้าจอก็จะขึ้น รอบเหมือนกับฝั่งส่งสัญญาณนะครับ ทดสอบนะครับ รอบฝั่ง อาร์ พี เอ็ม ฝั่งรับและฝั่งส่ง ถูกส่งข้อมูลตรงกันนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ